ผมน่าจะกินไม่ทันอ่ะ อาจจะทัน
อาร์ตอยู่ไหนครับอยู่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 กับแจ็คป่ะอยู่กับแจ็คป่ะ
ครับพี่ ผม ไม่ไม่ได้อยู่พี่
เอ้าอยู่กับไอ้เจสป่ะไอ้เจส
พี่ ไม่ไม่ได้อยู่พี่ผมเมออยู่พี่
เอ้าโห
เมอ เอ เอฟ เคอยู่พี่แล้ว
ฉีดยาแป๊บฉีดยาแป๊บ
พี่โทรหาพี่เจดิพี่
ได้ครับได้
ฉีดยาหน่อยครับหมอ
พี่หมอสวัสดี
ครับฉีดยาไหม
ผมไม่ฉีดกับพี่อีกตลอดไปพี่หมอหัวสีฟ้าฉีดยาให้หน่อย
โอเคงั้นไปฉีดกับคนรถเลยครับ
ได้เลย
ลุงฉีดยาให้เขาหน่อย
หมอฉีดยา
อะไร
ฉีดยาให้หน่อย
ฉีดแล้ว
โอ้
เจอแค่สองคนบายบาย
ครับป้า ไปไหนป้า
โหลูกปลา ลูกปลาดาบอ่ะ
เดี๋ยวมานะ ก็รอแต่คุณจะรัก despite the upper cup
ไปไหนไปไหนพี่ไปหาพี่เจษเหรอ
เดี๋ยวโทรหาเจ็ดแป๊บนึงนะครับ เว้ย
ได้ครับ
เพลงดังไหมครับทุกคนทำไมผมรู้สึกว่ามันดัง เฮ้ยมันเบา
ว่าไงว่าไงดับ บอกว่า
มาม่าอยู่ไหนขอตังค์หน่อย
ขอตังค์อีกแล้วโปกระหลำอยู่
ฟาร์มกับใครหนุ่มเหรอ
เมื่อวาน อะไรนะหนุ่มที่ไหนไม่มีไม่มีหนุ่มอะ
ฟาร์มกับหนุ่มเหรอ มามารู้จักหนุ่มชื่อเจสไหมหนุ่มชื่อเจสอ่ะ
ทำไมอะ
อุ้ยใช่หนุ่มหมามาไหมคนชื่อเจสอ่ะ
ใครบอก
เอ้า
ใครบอก
รู้เอง นี่คนกระซิบมา
กระซิบว่า
แบบบอกว่าหนุ่มหมามาชื่อว่าเจสอะเจสอะเจสอะไรสักอย่างเนี่ย
ใช่เหรอเขารู้ได้ยังไงอะเรื่องมันอยู่ที่นู่นนี่ ยังไม่เคยยังไม่ยังไม่เคยเล่าบอกใครเลยนะ
อะไร เอ้ารู้นานแล้วไปแอบฟังอยู่ไม่เห็นเหรอตอนนั้นอะ
ใช่เหรอ
ใช่เอาแล้วหนุ่มหมามาชื่อเจสจริงปะเนี่ย
ไม่รู้
ขอตังค์หน่อยดิ
ไม่ ตังอะไรอีกเมื่อวานก็โดนไปแล้วไม่ใช่เหรอสามหมื่นอ่ะ แล้ววันนี้ฟาร์มหรือยัง
จุดไฟตะเกียงส่องทา
ฮัลโหลได้ยินไหม
งหน้าหนาวขอแค่เพียงกอดกัน ฟาร์มแล้วไม่รัก เรื่องที่ดีต่อกัน เอามัดโทรหาเจสแป๊บไปรีโหลอดไหม
ผมเต็มแล้วพี่พี่จะรีเหรอ พี่ขาดอะไร ขาดน้ำเหรอ
ขาดทุกอย่าง เบบี้ไม่ต้องทำเป็นคัน ไม่อยากใช้ข้าวอ่ะเดี๋ยวข้าวหมด เอ้าไม่ลงรถ ไม่อยากใช้ข้าวเดี๋ยวข้าวหมด จุดไฟตะเกียงส่องทางหน้าหนาวก็แค่เพียงกอดกัน วิชาวันเนี้ยผมซื้อโปรเมตาซีนมากินด้วยนะ ซื้อมาสองร้อยเม็ด ผมอ่ะคนที่เมาที่สุด พี่ พี่ครับหวัดดี
สวัสดีครับว่าไง
พี่ผมขอแซนด์วิชหน่อยได้ไหมตังค์ผมหมด
ได้ได้ได้
ผมโดนกินตังค์หมดเลย ผมโดนดุด้วย
พอดีให้ดู
เล่นกากเดิมพันแล้วก็แพ้แล้วก็ตังค์หมดแล้ว ขอบคุณนะครับ
ครับ
หากเหงาขอแค่เพียงบอกฉัน
อันนี้นี่นี่นี่เก็บไว้
เพียงแค่โอเวอร์โดสใครๆเลขสองหนึ่งศูนย์สองเก้าครับ
เองเรียกอะไรนะ
เพียงแค่โอเวอร์โดสใครๆขอบคุณนะครับ
ครับ
เอ้ย พีอาร์ลาเล่
ว่าไงท้า
แจ็คอยู่ไหน บอก
เอาไม่ไม่รู้อ่ะ
บอก
พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้
ไม่มีวันรักพี่อาราเล่ตลอดไป พี่แซมบัก
เอาก็พี่ไม่รู้อ่ะแกก็โทรหาเขาสิ
เขาไม่รับพี่โทรหาตอนนี้ ถามว่าอยู่ไหน เร็วบังคับ
อ๋อเออแป๊บนึงพี่ขอกินนี้ก่อน
เพื่อนผมอยู่นะ เพื่อนผมชกเก่ง น้องผมชกเก่งนะ
ชกเก่งเหรอคุณมาชกกับเราหน่อยได้ไหมเราอยากซ้อมอ่ะเราอยากฝึกอ่ะ
ห้าม ห้ามซ้อม ห้ามฝึก น้องผมอาจจะไปส่ง
อ้าว เอาแป๊บนึงเดี๋ยวโทรให้
ทำไมเรา
มีค่าให้ค่าบริการนะไม่โหดค่ะอยากอยากฝึกไงไม่ได้แบบไม่ได้
ชกโหดเหรอ
อืม
ชกมาแบบสองปีแล้ว
ทำไมเอฟพี
อ๋อ
เอส ผมน้อย
ใช่ไม่มีเพื่อนอ่ะ
โทมัส
ฮะไม่ครับพี่
ตอนเช้าถ้ายังไม่นอน เดี๋ยวคุยกันหน่อย
อืมแกมาเวตึงจังวะ
เฮ้ยมาเวตึงเนาะ
จริง
อืมเวตึงอ่ะจริงจริง
พี่โทร
เออเอาเอาเอาเออเสียค่าบริการด้วยนะค่าโทรมันแพงอ่ะนาทีละสองบาท
ผมเอาปลาให้หนึ่งอันได้ไหม โอ้โห ปลายังไม่มีเลยเหรอ
ปลาหนึ่งตัวมันจะไปพอยาไส้อะไรล่ะฮัลโหลค่ะ
อยู่ไหน อยู่ไหน
อยู่ไหนคะอยู่ไหน
ไม่ต้องบอกนะว่าให้โทร
ไม่มีอะไรค่ะแค่อยากรู้เฉยๆคุณทำอะไรเหรอ
เป็นไง เป็นไง
อยู่อยู่รอบเมืองกำลังจะเข้าเมืองเข้าเมืองไปไหนคะไปค่ะอีโคคุณฟาร์มเหรออ๋อแล้วตกปลาไหมคะตกปลาไหมโอเคครับเขาบอกว่าเขากำลังจะไปอีโคน่ะ
มัดปะขอบคุณนะพี่
ไปดิรีบไป อืมเมื่อกี้สองนาทีสี่บาท แกก็รีบไปสิลีลาเหลือเกินนะ อืมไปเถอะ
บ๊ายบาย
อืมอืม
บ๊ายบาย
อืม
จุดไฟตะเกียงส่องทางหน้าหนาวก็แค่เพียงบอกฉันให้ได้จำ ผมเศร้าละไม่มีใครเลี้ยงให้โทมัสเลี้ยงหนึ่งวันแล้วกันนะ โทมัสมีรถแรงด้วยเป็นไงพี่แชท
ไปอีคอเหรอพี่
ไปดักอีโคเลย